เออ
โอ้โห
เป็นเป็น
นะใจเย็นอย่ายิงเล่น
การกระสุนวันละสองแม็กอะได้ไหม
ออสเหรอพี่
วันละสองแม็กก็ก็สี่หมื่นแล้วนะ การควบคุมการใช้กระสุนอะ
<laughs>
วันละสองแม็กอะไรอย่างเงี้ย
ในเมื่อมีจะมีการควบคุมเกิดขึ้น
กรมการคลังรบกวนตรวจสอบประธาน
กู
พี่ให้
สภา
เติม
นะหยิบกระสุนไปหมดตู้เลย
ด้วยครับ
มันหยิบไปเหอะมันอยากใช้ก็เรื่องของมัน ทำอะไรได้อ่ะ
สวัสดีอนัญญาพรนะครับเฮ้ยฮัลโหล ทำอะไรกันเนี่ยกูเหงาเหลือเกิน
ก็ไม่ได้ทำอะไรอะว่าจะไปร่อนทอง
ใช่แล้วพวกมึงทำเหี้ยอะไรกันเนี่ยไอ้ไห่ เหี้ยดื้อมึงอยู่ไหนเนี่ย
ข้างหน้าครับนะไปรับ quest มา
เหงาเหลือเกินกูจะว่ากูจะเอากระสุนไปไล่ยิงคนให้หมดแม็ก
หยุดเดี๋ยวนี้เลย
พี่แล้วพี่ก็บ่นว่าไม่มีกระสุนนะ
ไม่มีค่ะ
แต่กูมีตังค์
ต้องรอถามการเบิกกรมการคลัง ให้เงาเงามาร่อนทองได้นะครู
มึงมึงล่อนทองอ่ะล่อนไปเถอะแต่ถ้าเกิดว่ามึงขึ้นล่อนมึงคงไม่ไหวอ่ะมึง มึงบวมไปอ่ะ
โคตรแรง
โอ้ยน้ำหนักลงก็ยังเป็นโอ่งอยู่เนาะ
กูไม่เชื่อ ถ้ามึงหุ่นดีเท่าน้องมึงค่อยว่ากัน น้องมึงอย่างเซ็กซี่เลย
แค่นั้นมันแห้ง
น้องมึงโคตรเซ็กซี่เลยพี่อย่างกับช้างเท้า
พี่จริงเหรอวะขนาดนั้นเลยเหรอ
เออน้องมันสวย
พูดอย่างนี้แสดงว่าออไม่สวยดิ ทำไมมึงดิสน้องตัวเองเงี้ย
อันนี้กูพูดเรื่องจริงไง
น้องหนูสวยแต่หนูน่ารักไง
โอ้ย
อ๋อ
เราดังแล้วดวงเขาพิสิทธิ์
หนูหนูอะไม่อยากสวยหนูอยากหนูอะมาแนวน่ารัก
อ๋อเหรอ
นะ
ไอ้ดึ๊บเราทำอะไรดีวะดึ๊บ
ผมผมจะไล่ทำ quest ผมจะได้ทำ quest น้ำหนักนะ วิ่งไงพาน
ดีเพชร
จะทำอะไรนะนายจะไล่ยิงคนเหรอ
น้ายังไม่ได้ไม่โดนอ่ะ
ใช่
อ๋ออ๋อ
ไม่ได้เปิดจุด
อุ๊ย
เต็มเต็ม
สวัสดีพิมพ์รพัฒน์ครับ เยี่ยเหมือนทุกวันนี้อยู่เพื่อรอรับเรื่องอะ
อ่าอันนี้เรื่องจริงเลยอันนี้จริงๆเลยอ่ะ
กูควรจะต้องออกไปหาโลกกว้างใหญ่เล่น
พี่เราบ้านบ้านยังไม่ confirm ใช่ไหมว่ามาวันไหน
เออไม่รู้อ่ะกูไม่เอาอะไรแล้วเหนื่อย เหนื่อยรอ เออ
โอ้โห
โคตรเท่โคตรเดือดโคตรสบายเลยค่ะ
เฮ้ยไอ้นี่ประชด
เป็นเป็น
นะใจเย็นอย่ายิงเล่น
เป็นปกติ
ยิงยิงไปสี่นัดห้านัดแล้วเนี่ย
เป็นปกติเพราะว่าอะไรรู้ป่ะเพราะเขาอะคือคนหลายใจ
สวัสดีครับทุก
อื้อหือ
หลายใจอะไรเนี่ยพูดไปเรื่อย
คน
พี่ขวัญน้อง
เอาจริง
เมน
ผม
ส่งรูปให้อยู่
นี่ประชดมึง
ผมเห็นผมรู้ทุกอย่างอะคุณเมนนี่ผมจะไม่คุยกับคุณละ
ไม่ไม่ได้ประชดอะไร
เฮ้ย
ผมจะไม่คุยกับคุณแล้ว
ทำไมคะไม่ได้ไปทำอะไรให้คะสุดหล่อ
คุณมัน คุณ คุณมันคนหลายใจคุณก็พูดอย่างเงี้ยทุกคนอะ
ลุงจ๋าชุดโกโกวาที่น้าอยากได้
<laughs> ก็คนหล่อมันเยอะนะ
อีแป้น
จ๋า โกโกวาที่เมนนี่อยากใส่
เมนนี่ใส่ไม่
โกโกวาที่
เฮ้ย
ได้
ไม่ซื้อดีดะ
แฮมอะไรอ่ะ
ทำไมทำไมจะใส่ไม่ได้
จะใส่แล้วมันยาวไปถึงไอ้นี่เลย
เอาเอา
อ่ะอ่าได้
ตะตุ่ม
อ่านะเดี๋ยวก่อน
วันนี้เองเปิดค่า
คือเดี๋ยวคือเดี๋ยวนี้ว่าน้องแพรมเออไม่เอาไม่เอาไม่เอา
งั้นให้ขวัญใจใส่ได้ไหม โกโกวาที่ขวัญใจอยากใส่
ใช่ไอ้ขวัญอยากใส่
ไม่ครับไม่ไม่ไม่
ครับนะ
โกโกวา
ภาพ
ไม่ไปตัดชุดโกโก
ภาพ
โกโกวาที่ขวัญอยากใส่
วาไซส์เบคอนนี้แล้วก็แบบใส่เต้นติ๊กตอกอ่ะ
ไม่เอาขาดหมดอะเอาผ้าม่านมาตัดง่ายกว่าอย่างนั้นอะ
ไปพี่มันโลกไป
ไป
มันมันโลคอสเพ
กันดีกว่า
ไปโอนรถกัน
ย์ไปอ่ะไอคลิปล่าสุดอ่ะ
โอ้รถอะไรอะ
พี่ขวัญพี่ขวัญดูดิดูดิดูดิ
ห้าร้อย
ห้าร้อยโลครับ
รถห้าร้อยครับ
เอเมโลมันช่วงนี้ติดงานข้างนอกก็เลยจะให้ไอ้ขวัญซึ่งไอ้ขวัญ ก็จะเอาไปแอบขาย
ร้องแอบขายหาพูด
ฮะ
เฮ้ยมึงมึงมึงเอาไปขายแล้วมาซื้อกระ
ที่ตัวน่ะ
<laughs>
สุนดีกว่าไอ้ขวัญ
ฮะฮะ
เอาละเอาละ
โอ้โหเฮียแต่ละคนคิดนะฮะ
นะ หนูตกหนูตก
เอามาซื้อกระสุน
หนูตกปลาต้องหลายร้อยรอบนะกว่าจะได้คันนั้นมาน่ะ
นะ เดี๋ยวลองคำนวณก่อนมันประมาณล้านกว่าๆ
ไอ้เหี้ย
เมโลไปตกปลามาแบบไม่มีแทบไม่มีคนเลยอ่ะแบบ
ได้กินโหได้ไถแม็กเลยนะห้า ได้แบบสี่
มันได้ชั่วโมงละหมื่นเอง
สี่สิบหกสิบเลยอะไป
ตั้งแต่เขาลดลดราคามา
อะไรอะไรอะไร
เอา
เขาจะเอา
เอาดิ
เปล่า
รถหนูไปขายอ่ะ
ไม่เดี๋ยวต้องเดี๋ยวเดี๋ยวมันมีแก๊งหนึ่งอ่ะยุบไปแล้ว
บอกว่าทำบอกบอกว่าทำทองได้หลายรอบเลยนะเนี่ย
ไม่เดี๋ยวมึงฟังเดี๋ยวมันจะมีแก๊งหนึ่งยุบไปแล้วเราต้องเอารถห้าร้อยโลคืนจากเขาซึ่งเขาโดนเขายุบไปแล้วโดนปลดแบล็คลิสต์หมดแล้วต้องให้นายกเอามาคืนเรา
อะไรอะ
แก๊งอะไรครับพี่ไห่
เอ็กโซดัสครับยุบไปละ
อ๋ออ๋อที่ว่าเขาไอ้นั่นนะที่ยังเหลือผู้หญิง
ฮะ
กับผู้ชายที่เป็นแฟนกันนะนะ
มั้ง
อะไรอ่ะ
ไม่แน่ใจอ่ะแต่เราต้องเอาห้าร้อยโลคืน
อันนี้ก็จะเอาแต่ฟงแต่แฟนแป้นดูดิแป้น
อะไร
จริง
เออ
รับไม่ได้
ไม่ใช
ผมไม่รับ
นะคะ
่ก็
แพ็คสบู่
ใช่
ผู้
ครับ
นิสัย
หญิงที่เขาไม่อยากโดนปลดแบล็คลิสต์ไงที่มามีแฟน
ใครวะเนี่ย
เอา ผิดอะไรนี่
ฮัลโหล
ฮัลโหลครับนะ
ว่าไง
หนูโจไงหนูโจเอง
พี่ขวัญ
เออไอโจ
เหมือนแม่ลูกกัน
ไอโจมึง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 ทักเฟซพี่มาหน่อยดิ
มากกว่าพี่น้องอะ
อุ้ย เฟสเฟสเฟส เฟสนะอะไรอ่ะ
มึงมึงถามพวกพี่ๆมึงอะที่ไม่ได้
น้าสะกดทีละตัวได้ไหม
stream อะ
โอเคโอเค
ไหนดูสิ
เออ
ทักตอนนี้เลยใช่ไหมนะ
เออทำไมเหมือนแม่ลูกจังอะ
เออเออทักมาเลย
ได้ครับได้ได้
เหมือนแม่กับลูกมากกว่าพี่กับน้องอะ
<laughs> น่ารักจัด
เนี่ย
มาแล้วเป็นจ้า จุดโกโกวาที่มัด
ไป
ไป
อยากได้
เออ
<laughs> นะ ถ้ามันใส่นี่หนูแบบหนูนึกภาพไม่ออกเลยนะไปโอนรถกัน
<laughs>
<laughs>
บ้านอีกยาว
เขาไปไหนกันนะดึบ
ไม่โอนรถ
อ๋อ เมื่อกี้ซื้อห้าร้อยโลมาสดๆหมาดๆเออตอนแรกคิดอยู่ว่าซื้อดี
เออ
โอ้ย
ไหมอยากขึ้นปืนไง
ให้เขาซื้อไปเถอะ
เอ้า
หนุ่มเขาเยอะ ไปตกปลากันหนุ่ม วันหนึ่งไม่ซ้ำหน้าเลย สวัสดีครับสวัสดีพรสุดาครับ
มันก็ธรรมดาแบบสมมุติว่าแบบหนุ่มเพิ่งไวริสแก๊งเข้ามาเขาไม่ค่อยมีตังค์ไงก็หารครึ่งรถกันอะไรเงี้ย
อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ
ก็ช่วยเหลือไงนะแบบช่วยเหลือแบบอืม
เป้าหมายชัดเจนเอาเอานะเอาเลยไหมช่วยเหลือ
ไม่ใช่หมายถึงว่าแบบช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์
ช่างเขาเถอะปล่อยเขาไป ทำไมเงินกูเหลือหมื่นแปดเองวะ
เมื่อวานนาซื้อกระสุนหมดเลยอะ
น้าเอาปืนไปยิงเล่นขนาดนี้
เดี๋ยวพวกมึงจะต้องเข้าโครงการส่งเงินวันละห้าพันแล้วกันโครงการกระสุนศิลา
เอ่อไม่ดีมั้ง การกระสุนวันละสองแม็กอะได้ไหม
ออสเหรอพี่
วันละสองแม็กก็ก็สี่หมื่นแล้วนะหึ การควบคุมการใช้กระสุนอะ วันละสองแม็กอะไรอย่างเงี้ย
ในเมื่อมีจะมีการควบคุมเกิดขึ้น
กรมการคลังรบกวนตรวจสอบประธาน
กู
พี่ให้
สภา
เติม
นะหยิบกระสุนไปหมดตู้เลย
ด้วยครับ
มันหยิบไปเหอะมันอยากใช้ก็เรื่องของมัน ทำอะไรได้อะ
กูเติม
มันใส่อยู่ในนั้นอะสามสี่ร้อยนัดอะที่กูเห็นในปืนมันอะ
ใช่มีบือมีมีบือเลยวะมีเบียร์เปล่าวะ
บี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 
เบียร์ อะไรเบียร์ ต้องดูในรถพอสอะ
มี ขอขอขัดขอขวดหนึ่งคันหนึ่งอะไรวะโอ๊ยสมอง
มึงแบ่งไอ้ขวัญด้วยดิที่ ไอ้
นี่ไง
เออ
มันเหลืออีกตั้งนี่สี่สิบแม็ก
ไอ้แป้นอะไม่ใช่ไอ้แป้นมันไม่มีกระสุนอะ
ก็ให้แป้นยัดลงไปให้เต็มแม็กเดแป้นยัดยังอะ
ยังเลย
แป้นมายัดเดี๋ยวนี้เลย
ได้ครับ
ยัดอะไอเนี่ยตัวดีเลยบอกให้
ให้ยัดกระสุนไม่ได้ยัดข้าว
พี่แบงค์พี่ปากลีมากนะ
อ่ะได้น้องออมเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวเคลียร์กับบอกดูไว้ก่อนเดี๋ยวมึงโดน
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปกินที่ผับก็ได้
เอาทำไมไม่กินตรงนี้ล่ะครับคุณเมนนี่
ขวดเดียว <laughs> เมื่อกี้บอกว่ามันบักไปขวดหนึ่งนะคะสุดหล่อ
ไม่ต้องมาเรียกผมอย่างนี้ผมไม่ชอบ
ทำไมคะทำไมถึงไม่ชอบคนชมว่าหล่อเนี่ย
ผมไม่ชอบคุณอะ
ไปทำอะไรให้คะ
คุณมันคนหลายใจแล้วก็มีใครอีกหลายคน
ก็ธรรมดาหรือเปล่าคนมันโสดอะโสดเลือกแบบสวยเลือกได้ด้วยอะ
เอ็มดีก็สามแล้วมั้งนะถ้าจะไม่ผิด
คุณจำไว้เลยนะ
เฮ้ยดู
สักวันหนึ่งอะ
พี่ดูอันนี้ก็พูดไปเรื่อยเลย
ไม่รู้ไม่รู้
H
เดาเดา
H I V จะมาหยุดคุณเอง
เอ้ย
<laughs>
อันนี้อันนี้
เขาคุยกันแบบ puppy love นะ
นะผมผมดูดวงอันนี้ผมดูดวงนะเดาเฉยๆหัวมีหัวเขียวเขียวมั้งหัวเขียวเขียวคนหนึ่ง
ไอ้ตั้มอ่ะ
ดูดวง
สารับ
ดูดวงได้เป็นแบบ
หัวเขียวไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ไม่ใช่ตั้มไม่ใช่ตั้ม
หัวสีด้วยนี่เลยเหรอ
เอาออกตู้แล้วมันใส่ให้หมดเลยใส่ลงไปให้หมดเลย
นะไม่ใช่ตั้ม หัวเขียวเขียวคนหนึ่งมั้งอีกคนหนึ่งเหมือนมาจาก Star Wars
เหมือนมาจาก Star Wars
ใครอ่ะ
โอ้บอกชื่อไปเลยก็ได้ขนาดนั้น
ใช่อีกคนหนึ่งเหมือนมา
เวเดอร์
อะ
อนาคิม
อ๋อ
อีกคนหนึ่งไม่แน่ใจแต่ไม่รู้ไม่รู้ชื่อแต่หัวเป็นหัวสีเหมือนกันเป็นคนผู้ชายหัวสีสองสีมั้ง
เชื่อดิวมันรู้อะไรไม่ได้เลยนะเว้ย
ตอติ
ไม่ใช่ตอนนะตัดออกเลย
เราหึงเหรอ
ขอดาวเจ็ดโลครับซันนี่
ฮะ
หึงเหรอหรือยังไง
ไม่คือดิวถึงก็บอกเอาจริง
no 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 no
เออ หึงหรือเปล่า
no
ใส่ให้หมดเลยแฟน
หึงก็บอกไอ้ดื้อ